นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับบรรยากาศเย็นนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่นะครับ
ครับผม
อำเภอบ้านแฮดนะครับ ไม่รู้ว่าทราบว่าบ้านอะไรนะครับบ้านอะไรครับห้วยอะไรนะ
ห้วยเม็ก
ห้วยเตย
ห้วยเตยห้วยเม็กญี่ปุ่นนะห้วยเม็กญี่ปุ่นครับวันนี้ครับพี่น้องครับ อีสานครับบ้านเฮาครับประเภทนี้นะครับ
อีสานแท้ครับ
วัฒนธรรมครับหาปูหาปลากินครับพอแล้วแรงครับ ไปมกไปขัวไปอ้อมอะไรครับปลาพวกนี้ครับ
แล้วแต่
นะครับผมมาเบิ่งไงครับผมเบิ่งปลาครับผมครับ นี่ครับเข้ามาสอนปลานะครับปลามี ปลาซิวแน่ปลา อ่ามีกุ้งแน่นะครับวันนี้ครับผมมาหากินนะครับ หากินครับหากินครับวันนี้ครับ สีหมายนะครับวันนี้ครับสีแล้วแรงนี่ดอกได้หมกสองหมกสามหมกเนาะ ดูครับดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศสวยมากครับ ผมวิวสวยมากนะครับ วันนี้นะครับ แก้ว
แก้วพี่น้องแก้ว
บรรยากาศดีมากครับผมฝนลินนิดๆนะครับ บรรยากาศเย็นเย็นครับพี่น้องครับ มีโอกาสมาเที่ยวด้วยครับ ห้วยเตยครับห้วยเตยอำเภอบ้านแฮดครับผม
ที่จัดสถานที่
แมนครับ
อีสานเขียวแหล่งที่สองครับ
แมนครับตรงเข้ามาครับโรงเรียนราชชันครครับผมตรงเข้ามาเลี้ยวขวานะครับ ฮอนกะตาแล้วขึ้นโคกขึ้นดอน คุณงานสาวฮอนกะตา แจ๋ว
เนี่ยไข่มดแดงครับมือ
บ่ต้องถามว่าอายสำบายดีบ่ บ่ต้องบอกว่าอายมีไผแล้วไป
ชีชีวิตอีสานบ้านพ่อ
พอแต่ได้ยินเสียงก็เข้าใจ บ่ต้องเว้าหลายอายต่อ
ก็ได้ร้ายนะครับว่าได้ ข้อมูลครับมือ
ปวดขาแล้ว
ไอ้ดาวลงเจ้า
เมาเลยว่ะ
แม่ให้ลง
มีขาวหน่อยปะ
ขาวหน่อยน้ำแม่ได้เข่าหอมเลย
โอเค อายุเขาได้กินหอม
อาจารย์นี่
จวดได้เดียวมันเนี่ย
อาจารย์นี่บ่กินเบียร์เด้ อาจารย์นี่กินแต่เหล้า
เขากินแล้ว
อาจารย์อ้ำบักนึงแมงเบียร์บ่กินชิแตกตลอด
น้ำดอกอ้ำเป็นตายานมาโอ้โห
บักนั้นนี่มัน
ต้องส่งมาเรียนเดี๋ยวเราสักเดือน
เมา พาไม่ได้
โอ้โห
เยอะนะ
เต็มเลย
อืม เยอะมากเลย
ก็ได้หมกดูครับมือแรงเนี่ย แต่ว่าเขาถีสอนไปอีกประมาณหอดสองทุ่มไปละ
รู้สึกทุกข์ใจนะฮะ
ได้ยินคำนี้แล้วอยากกลับโรงเรียนนะ
ครับนี่ก็คือวิธีการสอนปลาของ
ปล่อยเตยครับ
กับผมนะครับของซาบ้าน นี่ครับ หากิน แบบเรียบง่ายครับผม
กินลมชมวิว อากาศดีครับมื้อนี้
ปลาแซลมอนกับว่าแซ่บเท่าปลาขอนบ้านเฮาดอกครับ
มันแม่นปลาขอนอยู่บ่ลูก
โอ้โหดูที่ไปเลย
ปวดอยู่
ยังก็ว่า
กระเป๋า เร็วเร็วเร็วโอ้เร็วเร็วหน่อย
อยู่มึงน้อยมันหลับ
สองเปีย
อยู่ลากเร็วกว่านี้
จะการเชื่อ
ขึ้นเด้อขึ้นเด้อ ลากยาวๆลากยาวๆ
เอา
มันแห้งแล้วไม่ไหวแล้ว ปวดหลัง